อ่ะโยฮัลโหลกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องร่างเทพแฟนตาซีนะครับ เป็นนี้เลยเนาะเป็นร่างเทพแฟนตาซีแบบนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะมาแนะนำระบบแฟนตาซีคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ คือระบบแฟนตาซีเป็นระบบ หนึ่งในร้อยล้านนะครับ ระบบของเกมเกมนี้นะครับ เยอะมากนะครับเออ โดยปกติแล้วนะอุปกรณ์เลื่อนขั้นแฟนตาซีทั่วไปนะครับ เราสามารถไปตีได้จากบอสแฟนตาซีนะครับ เป็นบอสเมืองนี้เลยนะครับ อ่ะแฟนตาซีบอสแฟนตาซีพวกนี้นะครับ คือบอสแฟนตาซีพวกนี้มันจะมีค่าความเหนื่อยนะครับ เราไม่สามารถแบบไปตีความเหนื่อยข้ามขั้นได้เนาะ เนี่ยอย่างตอนนี้ผมมีความเหนื่อย เท่าไหร่เอ่ย หกพันหกนะครับ ผมจะไปเสียผมจะไปใส่เดี่ยวไอ้ความความเหนื่อย เจ็ดพันสองเนี่ยไม่ได้นะครับ ตายยั้งเขียดนะ <laughs> ตายจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปใส่เดี่ยวให้ดูนะครับ ถ้าไม่เชื่อ เนี่ย อุ้ยสร้าง damage ไม่ได้ลืมไปนะครับ เนี่ยถ้าสร้าง damage ได้ก็คือตายยั้งเขียดนะครับ เดี๋ยวตีให้ดูเลยนะครับ คือมันจะตีเราเข้าแรงมากนะครับ เห็นป่ะเห็นป่ะ เลือดลดไปแล้วนะครับจะครึ่งหนึ่งเลยครับ ไม่ถึงวิหนึ่งนะ เราอยู่ไกลเราก็โดน damage นะครับ เพราะฉะนั้นเดินออกมาไกลๆเลยนะครับ ก็นี่แหละนะครับ ระบบแฟนตาซีนะครับ เราไม่สามารถตีข้ามขั้นความเหนื่อยได้เนาะอ่ะโอเค เรามารู้ การตีบอสมาแล้วนะครับ คือการตีบอสมันตายอ่ะ เราก็จะได้อุปกรณ์พวกนี้มานะ อุปกรณ์พวกนี้มาสวมใส่เนาะ แฟนตาซีอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนอะไรที่เรามีซ้ำแล้วนะครับ คือระบบนี้ มันสามารถแบบกดย้ายได้นะครับแม่ ย้ายได้เลยอ่ะโอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ มาพูดถึงเรื่องร่างเทพกันดีกว่านะครับร่างเทพมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือการจะเลื่อนขั้นร่างเทพได้อะเราต้องมีหินเนี่ยนะครับ หินอันนี้นะครับ เป็นหินผลึกแฟนตาซีนะครับ ผลึกแฟนตาซีเนี่ยผมลองไปหาข้อมูลดูแล้วนะครับ คือ มันไม่สามารถได้จากการบอส drop นะครับ คือใครที่รอคาดหวังแบบตีบอสแล้วมันจะ drop นะคือ ไม่ได้แน่นอนนะครับ เนี่ยบอสพวกนี้นะครับ บอสแฟนตาซีพวกนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนมันไม่ drop แน่นอนนะคือ หลักๆเลยนะครับ เนี่ยมันจะ drop แค่อุปกรณ์นะพวกบอสพวกอะไรเนี่ยคือยิ่งขั้นสูงนะครับยิ่งเลเวลมันสูงอ่ะมันยิ่ง drop ของขั้นดีขึ้นนะครับขั้น ขั้นห้านะครับเกรดห้านั่นคือสูงสุดแล้วนะครับสำหรับบอสเนาะ อ่ะโอเค คือไอ้ผนึกเนี่ยเราหาได้จากตรงนี้นะครับ จากหาสมบัติเท่านั้นนะครับตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเราหาได้จากหาสมบัติเท่านั้นนะครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ สำหรับการหาสมบัตินะครับ ก็กิจกรรมเติมเงินนะครับ กิจกรรมเติมเงินก็ มีอยู่นะ เห็นแวบๆอยู่นะครับ มันจะให้กุญแจมาเนาะกุญแจหาสมบัตินะครับ ส่วนถ้าใครไม่อยากแบบ เออเอาจากกิจกรรมนะครับ ก็นี่ครับ สามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับห้าสิบครั้งนะครับหนึ่งหมื่นเพชรนะครับ นี่ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะ แล้วก็เราสามารถสุ่มฟรีได้นะครับเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมงนะครับ น่าจะแปดมั้งแปดหรือเก้าหรือก็สิบสองนะครับ สุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะโอเค พอเรามีแล้วนะครับเนี่ย การเลื่อนขั้นนะครับ มันก็จะเป็นตามลำดับลำดับเลยนะครับ ขั้นศูนย์มาขั้นหนึ่งนะครับ คือเปิดชุดมันนะครับ ต้องใช้หนึ่งชิ้นนะครับเนี่ย ขั้นสองไปขั้นสาม ก็ใช้สองชิ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดเลยนะครับ ฟึบอ่าสำหรับการเปิดชุดแฟนตาซีนะครับหนึ่งช่องนะครับเราจะได้ damage มา แปดหมื่นนะครับ แต่มันบวกจริงมันจะบวกเยอะกว่านั้นนี่หรอกเนาะ อ่ะเปิดมาแล้วนะครับ คือ ถ้ายิ่งเราแบบ สะสมครบเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นปะ สะสมครบสามชิ้นนะครับเนี่ยมันจะมีแบบ เอฟเฟกต์ damage ด้วยนะครับ ยิ่งเปิดช่องเยอะนะครับ เรายิ่งแบบเพิ่ม damage เข้าไปให้เราด้วยเยอะนะครับ สามชิ้นนะครับ เพิ่ม เอช พี สามแสนนะครับหกชิ้นนะครับ เอช พี สามแสนโจมตี หกพัน นะครับ แล้วก็ status พื้นฐานชุดแฟนตาซีบวกอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเปิด สิบ ชิ้นน่ะจะได้เลือด เอช พี นะครับ สี่แสนนะครับโจมตี หมื่นหนึ่งนะครับ ป้องกัน สี่พัน นะครับ แล้วก็ status แฟนตาซีพื้นฐานบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า อ่ะสำหรับการเลื่อนขั้นร่างเทพแฟนตาซีก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วกันเนาะบ๊ายบาย ไปละ